แบบแซ่บมากเลยเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวหน่อยหลอยกินค่ะ มื้อนี้อยู่กับน้องเนยแล้วก็แม่ทำนั่นละเอ็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้มากินต้มยำน่องไก่แบบเต็มถาด ผักกับผักแกล้มก็จะมีสลัดแก้วหลังจากที่ไม่ได้กินมานาน
กรอบกรอบ
พอไปได้มีโอกาสไปตลาดค่ะ ก็เลยไปซื้อสลัดมา แล้วก็มีแจ่ว แจ่วอยู่ข้างหลัง ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างค่ะ ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
อยากกินกระเพาะขึ้น
นี่มาจกที่ข้าวอยู่ด้านล่าง
ข้าวอยู่ด้านล่าง <laughs> ขอจกนะ
พอคืออีพอคำแรกแหกมัน
ถึงแจ่ว จ้ำแจ่ว อุ้ย คำขอพี่น้องเมื่อกี้ หวาน <laughs> มันคือพี่น้อง ตอนน่องไก่ ซดน้ำนำก่อน
แซ่บเนาะ
เอาเข้าก่อน คำใหญ่ๆ นี่คือแต่ละน่องพี่น้อง <laughs> น่องบักใหญ่หนึ่งติ จ้ำแจ่ว
แซ่บ
แบบแซ่บมากเลยเนาะ
แซ่บกัดคำใหญ่ๆเลย โอ้อยากเนี่ย
ใครอยากมาบ้าง
สวัสดีครับ กระเพาะขึ้นครับ ขอชิมเลยได้ไหมครับ
เอามา
แม่น้องเนยกระเพาะขึ้นกินหลายบ่ได้ส่วน
โอ้ยมีแต่น่องใหญ่ๆ เจ้า
แซ่บครับ นี่มันบ่ตก
เพราะ
กินหลายบ่ได้พี่น้อง ช่วงนี้กระเพาะขึ้น อาจจะเห็นแต่น้องเนยกับแม่สาวน้อยร้อยเอ็ดลงบ่อยๆลงดูๆเนาะ
มา
ไปละพี่น้อง
เนาะ
เดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกัน ไปบ่
ไปไว้มาไว้เขาด้วยก่อนตรวจเขาอีกก่อน
ค่ะปะ
หือ
น้ำใช่ไหม
เนี่ยรสชาติแบบนี้เลย
กลมกลมเลย
คันคอนี่มันแซ่บเลย
ผักสลัดก็กรอบดีดี
แม่เฮ็ดเสียบ่เลย
แซ่บ
แม่เฮ็ดที่สุดนะฮะนะฮะ
บ่สู้พ่อดอกพ่อจังเฮ็ดแซ่บ
แม่ยองให้พอเฮ็ดเหรอ
หึ
ยองให้พอเฮ็ด
อ้าวก็ย่องว่าเนาะเราเฮ็ดแซ่บอีหลีเนาะนี่ที่ละพี่น้อง
เอาขนมจีนนำบ่ขอบคุณนำบ่
เอาเบิ่งนี่
นะ
มาอยากกิน
เอาจุกับน้ำมันนะกับน้ำยำเลย โอ้ย เสียงแมงก็ฮ้องดีคักเนาะ ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วแม่มา มา
แมงก็ฮ้อง ยามเช้ามันมีวันก็ได้
เฮ้ย ยามเช้านี่นอนตื่นสวย
มันมีหลาย
บ่ นึกว่าฝนตกแล้วใหม่ๆ ยามมื้อเช้าแล้วก็นอนตื่นสวย
มันมีจากมอเตอร์ไซค์ คำเขา
โตเรื่องมากก็ยุ่ง แซ่บเลย สวัสดี <laughs> ยุงกัดแก
มาแบบจั่งใดน้อบัดพี่น้อง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ครับ เอาอะไรคะ อ๋อ ทำไมไม่เอาถ้วยมาใส่ด้วยล่ะ
มีคานี่เหรอ
เอาถ้วย เอาถ้วยกับพี่หน่อย <laughs> พี่น้องเอ้ย ใส่โอน
เอาช้อนมาให้หน่อยนะ
โอ้ เอาตอนหนึ่งไปแล้ว
กินก่อน
ช่วงนี้ฝนตก เห็ดก็สิออกหลายเนาะน้องเนยเนาะ น้องเนยบ่อยากกินแกงเห็ดนี่บ่ มื้ออื่นเฮาเฮ็ดเมนูไปแบบแกงเห็ดซะบ่เป็นหยัง ให้น้องเนยสิไปเก็บเองบ่
กินเมนูแซ่บ
มันเห็นแม่ไปเก็บเห็ด
ให้น้องเนยไปเก็บเห็ดเอง <laughs> เอามาแกงเนาะ มันฝนตกว่ามันเอาๆ เนาะ เห็ดออกเนาะลูก เสียงแมว
อร่อยแซ่บ
ดูดฮันนี่พี่น้องเอ้ย สิว่าแซ่บบ่แซ่บ
เมนูเด็กๆ ชอบ
ว้าว เอาน้องหน่อย
เป็นเด็กต้องชอบกินผัก เป็นเด็กต้องชอบกินผัก
แมวมาแต่ทางไหนเนาะ พอดีเลยน้องเนย คนละตอน น้องเนยว่าตอนไหนมันใหญ่ <laughs> น้องเนยเบิ่งก็ดู แมวก่อนนะจ๊ะเนาะ แซ่บหลาย ดูดฮอดนิ้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็เนาะ ฮ้อนเนาะ ฝนตกใหม่ๆ ฮ้อน โอ้ยแม่งก็อยากนำ
ปลาหมึกมา
เนาะ โห เหลือแต่ตอนบักพริกพี่น้องอะ เอาแต่เครื่อง
นี่หนูแท้ๆ แน่นอนเลย ก็หิวแล้ว
เอาเลยค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้กับเมนู ต้มยำน่องไก่แบบแซ่บ ซดน้ำแห้งแซ่บ ก็เบิดเลยค่ะ เบิดแบบเหลือแต่
เครื่อง
เครื่องต้มใส่ให้มันหอมๆ ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอันน้อยและกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณที่ไลค์ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แซ่บแซ่บแซ่บ